สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ ระบบหมุนเวียนเลือดนั้นทำหน้าที่ลำเลียงสารต่างๆค่ะ โดยลำเลียงสารอาหาร ออกซิเจนและสารอื่นๆ ไปยังอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายนะคะ และลำเลียงของเสียค่ะ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเซลล์ไปยังอวัยวะที่ทำหน้าที่กำจัดสารเหล่านี้นะคะ ในคลิปนี้จะพูดถึงการลำเลียงสารในสัตว์นะคะ ก็จะแบ่งสัตว์ออกเป็น2จำพวกใหญ่ๆนะคะ สัตว์ที่มีโครงสร้างของร่างกายไม่ซับซ้อน เช่นฟองน้ำไฮดราพานาเรีย การลำเลียงสารในร่างกาย เช่นสารอาหารแก๊สของเสีย ใช้วิธีลำเลียงระหว่างเซลล์ต่อเซลล์ค่ะ การลำเลียงสารระหว่างร่างกายกับสิ่งแวดล้อม ใช้การลำเลียงผ่านเซลล์บริเวณผิวลำตัวกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะคะ คราวนี้มาดูการลำเลียงในสัตว์ที่มีโครงสร้างซับซ้อนและมีขนาดใหญ่กันบ้าง เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของสัตว์เหล่านี้ไม่ได้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะคะ จึงจำเป็นต้องมีการลำเลียงสารโดยระบบหมุนเวียนเลือด ระบบหมุนเวียนเลือดในสัตว์จะมีอยู่2แบบ ระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดค่ะ Open Circulatory System และระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด Closed Circulatory System นะคะ มาดูระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดกันก่อนนะคะ ระบบหมุนเวียนเลือดเปิดของตั๊กแตนมีท่อด้านบนลำตัวทำหน้าที่เป็นหัวใจ เมื่อหัวใจบีบตัว เลือดจะออกไปตามท่อเข้าสู่แอ่ง เมื่อหัวใจพักของเหลวจะไหลกลับเข้าสู่หัวใจทางช่องออสเตรียค่ะ ดังนั้นระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดเลือดไม่ได้ไหลเวียนอยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลา ช่วงหนึ่งเลือดจะอยู่ในแอ่ง ที่ล้อมรอบอวัยวะบริเวณนี้จะมีการแลกเปลี่ยนสารนะคะ ระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดพบในหอยแมลงค่ะ ระบบหมุนเวียนเลือดของแมลงลำเลียงเฉพาะสารอาหารไม่ได้ลำเลียงออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนจากภายนอกร่างกายแมลงเมื่อเข้าสู่ระบบท่อลมก็จะแพร่เข้าเซลล์ได้โดยตรงค่ะ คราวนี้มาดูระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดกันบ้างนะคะ เลือดในระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดไหลอยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลา ระบบหมุนเวียนเลือดแบบนี้พบในไส้เดือนดิน หมึก และสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังรวมทั้งคนเราด้วยนะคะ เมื่อหัวใจบีบตัวเลือดจะไหลออกจากหัวใจไปตามหลอดเลือดขนาดต่างๆ จนไปถึงหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กที่สุดที่ล้อมรอบอวัยวะต่างๆ ที่บริเวณนี้จะมีการแลกเปลี่ยนสารระหว่างเลือดกับเซลล์ จากนั้นเลือดจะไหลไปยังอวัยวะแลกเปลี่ยนแก๊สเช่นผิวหนังของไส้เดือนดิน เหงือกของสัตว์น้ำ แล้วเลือดก็จะไหลกลับเข้าสู่หัวใจเหมือนเดิมค่ะ การหมุนเวียนของเลือดในระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดแบ่งเป็น2แบบนะคะ แบบที่1คือแบบวงจรเดียว โดยเลือดไหลผ่านหัวใจ1ครั้งต่อการไหล1รอบ เลือดที่มีออกซิเจนต่ำไหลผ่านหัวใจไปยังเหงือกค่ะ เลือดที่มีออกซิเจนสูงไหลไปยังเนื้อเยื่อทั่วร่างกายจากนั้นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำก็จะไหลกลับเข้าสู่หัวใจนะคะ แบบที่2นะคะ แบบ2วงจร โดยเลือดไหลผ่านหัวใจ2ครั้งต่อการไหลของเลือด1รอบนะคะ เลือดที่มีออกซิเจนต่ำไหลเข้าสู่หัวใจแล้วไปยังปอดค่ะ เลือดที่มีออกซิเจนสูงไหลกลับเข้าสู่หัวใจลำเลียงไปยังเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกาย จากนั้นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำก็จะไหลกลับเข้าสู่หัวใจตามเดิมค่ะ เลือดที่มีออกซิเจนสูงเมื่อไหลไปยังหลอดเลือด ที่อยู่ล้อมรอบเนื้อเยื่อต่างๆ จะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สกับเซลล์ของเนื้อเยื่อนะคะ ทำให้เลือดที่มีออกซิเจนสูงกลายเป็นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดในแมลงกันบ้างนะคะ แมลงมีหลอดเลือดใหญ่อยู่ด้านหลังของลำตัว หลอดเลือดบางส่วนขยายใหญ่เรียกว่าหัวใจนะคะ การไหลเวียนของเลือดเป็นดังนี้ค่ะ เมื่อหัวใจบีบตัว เลือดจะไหลไปตามหลอดเลือด บางช่วงเลือดจะออกจากหลอดเลือด แทรกไปตามช่องว่างระหว่างเนื้อเยื่อ เลือดสัมผัสกับเซลล์ของเนื้อเยื่อก็จะมีการแลกเปลี่ยนสารค่ะ เมื่อหัวใจพักเลือดก็จะไหลกลับเข้าสู่หัวใจดังเดิม คราวนี้มาดูระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดในไส้เดือนดินกันบ้างนะคะ ไส้เดือนดินนั้นมีหลอดเลือดยาวตลอดลำตัวทั้งด้านบนและด้านล่างของลำตัวนะคะ หลอดเลือดส่วนหัวมีลักษณะเป็นห่วงรอบหลอดอาหารนะคะ เชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดด้านบนและหลอดเลือดด้านล่างของลำตัวค่ะ หลอดเลือดที่มีลักษณะเป็นห่วงนี้คือหัวใจเทียมค่ะ pseudo heart นะคะ การไหลเวียนของเลือดเป็นดังนี้ค่ะ เมื่อหัวใจบีบตัวเลือดจะไหลไปตามหลอดเลือดขนาดต่างๆ ไปจนถึงหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กที่สุดที่ล้อมรอบเนื้อเยื่อ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนสารค่ะ จากนั้นเลือดก็จะไหลกลับเข้าสู่หัวใจดังเดิมค่ะ คราวนี้มาดูการลำเลียงสารในร่างกายมนุษย์กันบ้างนะคะ การลำเลียงสารในร่างกายมนุษย์นั้นทำหน้าที่โดยระบบหมุนเวียนเลือดค่ะ ในระบบหมุนเวียนเลือดมีองค์ประกอบอยู่ 3 อย่างค่ะ คือ 1 หัวใจ 2 หลอดเลือด และ 3 ก็คือเลือดนะคะ แต่ในคลิปนี้เราจะมาดูรายละเอียดของหัวใจกันค่ะ หัวใจอยู่ภายในถุงเยื่อหุ้มหัวใจเพอริคาร์เดียมนะคะ อยู่ระหว่างปอดทั้งสองข้างค่ะ ค่อนไปทางซ้ายเล็กน้อยนะคะ ภายในถุงเยื่อหุ้มหัวใจมีของเหลวที่สร้างจากเยื่อหุ้มหัวใจทำหน้าที่หล่อลื่นและป้องกันการเสียดสีระหว่างหัวใจกับปอด หัวใจนั้นจะประกอบไปด้วยห้องหัวใจลิ้นหัวใจและก็ผนังหัวใจค่ะ ผนังหัวใจมี 3 ชั้น ผนังชั้นนอก pericardium เป็นชั้นที่อยู่ติดกับ เยื่อหุ้มหัวใจ ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เหนียวและแข็งแรง ผนังชั้นกลางค่ะ myocardium ค่ะ หนามากที่สุดประกอบไปด้วยเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ ซึ่งเราจะได้เรียนเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจในเรื่อง การเคลื่อนที่นะคะ และผนังชั้นในสุดค่ะ endocardium ค่ะ เป็นชั้นบางๆ เจริญมาจากเยื่อหุ้มหลอดเลือดค่ะ มาดูโครงสร้างภายนอกของหัวใจกันบ้างนะคะ นักเรียนจำไว้นะคะ ในเรื่องของหัวใจนั้นเราจะมีการทำแลบค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำความเข้าใจในคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เราจะพบอะไรบ้างนะคะ หลอดเลือดที่ติดอยู่กับหัวใจก็จะมีหลอดเลือดเอออร์ตาค่ะ มีหลอดเลือด pulmonary artery มีสองข้างนะคะ หลอดเลือด pulmonary vein ค่ะ แล้วก็มีหลอดเลือด superior vena cava inferior vena cava ค่ะ อีกหลอดเลือดชนิดหนึ่งที่เราจะพบก็คือ coronary artery นะคะ จากนั้นห้องหัวใจที่เราจะพบก็มีห้องบนขวานะคะ atrium ขวาบนซ้าย atrium ซ้ายค่ะ ห้องล่างก็จะเป็น ventricle ขวานะคะ อันนี้คือล่างขวาแล้วก็ ventricle ซ้ายก็คือห้องล่างซ้ายค่ะ คราวนี้เราลองมาดูโครงสร้างภายนอกที่เราเห็นจากภาพนี้ทำหน้าที่อะไรกันบ้างนะคะ Superior vena cava นำเลือดดำนะคะ ก็คือเลือดที่มีออกซิเจนต่ำคาร์บอนไดออกไซด์สูง จากส่วนหัวลำตัวส่วนบน เข้าสู่หัวใจห้องบนขวาค่ะ Pulmonary artery นะคะ มีทั้งซ้ายและขวานะคะนำเลือดจากหัวใจห้องล่างขวาไปยังปอดค่ะ Coronary artery นำเลือดแดงไปเลี้ยงเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจค่ะ หัวใจห้องบนขวารับเลือดจากหลอดเลือด superior vena cava และ inferior vena cava แล้วส่งเลือดไปยังหัวใจห้องล่างขวาค่ะ หัวใจห้องล่างขวารับเลือดจากหัวใจห้องบนขวา แล้วบีบตัวเพื่อส่งเลือดไปยังปอดค่ะ หลอดเลือด inferior vena cava นำเลือดดำจากลำตัวส่วนล่างและขาเข้าสู่หัวใจห้องบนขวานะคะ ต่อไปเป็นหลอดเลือด เอออร์ตาค่ะ หลอดเลือดเอออร์ตานั้นนำเลือดออกจากหัวใจห้องล่างซ้าย เพื่อส่งไปตามหลอดเลือด artery เพื่อที่จะไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ต่อไปเป็นหลอดเลือด pulmonary vein ค่ะ อันนี้จะมีสองข้างซ้ายขวานะคะ นำเลือดจากปอดเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายค่ะ หัวใจห้องบนซ้าย ทำหน้าที่ รับเลือดแดงค่ะ จากหลอดเลือดพัลโมนารีเวน แล้วส่งเลือดไปยังหัวใจห้องล่างซ้ายค่ะ หัวใจห้องล่างซ้ายนะคะรับเลือดจากหัวใจห้องบนซ้าย เมื่อบีบตัว จะส่งเลือดเข้าสู่เอออร์ตาต่อไปค่ะ ต่อไปเราจะมาดูโครงสร้างภายในหัวใจกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะเวลาเรียนในชั้นเรียนนักเรียนต้องผ่าหัวใจนะคะแล้วก็ดูโครงสร้างเหล่านี้จากหัวใจหมูค่ะที่เราจะนำมาทดลองนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำโครงสร้างเหล่านี้เอาไว้ก่อนนะคะ ว่าพบที่บริเวณใดของหัวใจหมู และโครงสร้างเหล่านี้มีลักษณะอย่างไรค่ะเวลาที่เราทำแลบเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูโครงสร้างแต่ละส่วนกันว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ ลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนา มีลักษณะ เป็นครึ่งวงกลม3ชิ้นวางชนกันค่ะ อยู่ที่โคนของหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรี่ค่ะห้องบนขวาและหัวใจห้องบนซ้ายเป็นหัวใจห้องที่มีผนังบางมากที่สุดเมื่อเทียบกับหัวใจห้องล่างนะคะ ลิ้นไตรคัสปิดมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ3ชิ้นลู่ลงสู่หัวใจห้องล่างขวาค่ะ เอออร์ตา เป็นหลอดเลือด ที่มีผนังหนามากที่สุดมีช่องติดต่อกับหัวใจห้อง ล่างซ้ายค่ะ ลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนา ลักษณะเป็นครึ่งวงกลม3ชิ้นวางชนกัน พบที่โคนของหลอดเลือดเอออร์ตาค่ะ ลิ้นไบคัสปิด มีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ2ชิ้นลู่ลงไปสู่หัวใจห้องล่างซ้ายค่ะ หัวใจห้องล่างซ้าย เป็นหัวใจห้องที่มีผนังหนามากที่สุด และสุดท้ายก็คือหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรีเชื่อมต่อระหว่างหัวใจห้องล่างขวากับปอดที่โคนหลอดเลือดมีลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนาค่ะ คราวนี้เรามาดูทิศทางการไหลเวียนของเลือดผ่านหัวใจกันบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะ จะมีลำตัวส่วนบนและแขน ลำตัวส่วนล่างและขา ซ้ายขวาก็จะเป็นปอดสองข้างนะคะ ตรงกลางก็คือหัวใจค่ะ ทิศทางการไหลเวียนของเลือดผ่านหัวใจ ครูแบ่งเป็นทั้งหมด 8 ขั้นตอนต่อเนื่องกันนะคะ จะเห็นว่ามีลูกศรเชื่อมต่อจากขั้น 1 ไป 2 3 จนไปถึง 8 นะคะ เริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ หัวใจห้องบนขวารับเลือดจากหลอดเลือด superior vena cava และ inferior vena cava ค่ะ เมื่อหัวใจห้องบนขวาบีบตัว เลือดจะไหลเข้าสู่หัวใจห้องล่างขวาผ่านลิ้นไตรคัสปิดค่ะ ต่อจากนั้นจะไปที่ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เมื่อหัวใจห้องล่างขวารับเลือดจากห้องบนขวาแล้วบีบตัว เลือดจะไหลผ่านลิ้น pulmonary semilunar เข้าสู่หลอดเลือด pulmonary artery ค่ะ จากนั้นเลือดจากหลอดเลือด pulmonary artery ในขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็จะลำเลียงไปยังปอด เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ จากนั้นเลือดจากปอดจะไหลเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายนะคะ ครูเขียนผิดนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายสุดครูจะแก้ให้นะคะ หัวใจห้องบนซ้ายเมื่อรับเลือดมาจะบีบตัว ส่งให้เลือดไหลลงสู่หัวใจห้องล่างซ้ายค่ะ โดยผ่านลิ้นไบคัสปิดค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ค่ะ เมื่อหัวใจห้องล่างซ้ายบีบตัว เลือดจะไหลเข้าสู่หลอดเลือดเอออร์ตาโดยผ่านลิ้น aortic semilunar ในขั้นตอนที่ 7 ค่ะ หลอดเลือดเอออร์ตาที่รับเลือดมาจากหัวใจห้องล่างซ้าย จะลำเลียงเลือดไปตามหลอดเลือดในระบบ artery นะคะ จนไปถึงหลอดเลือดฝอยก็จะมีการแลกเปลี่ยนสารระหว่างเลือดกับเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย จากนั้นในขั้นตอนที่ 8 ขั้นตอนสุดท้าย เลือดก็จะไหลกลับจากส่วนบนของร่างกายทางหลอดเลือด superior vena cava และไหลจากส่วนล่างของร่างกาย มาทางหลอดเลือด inferior vena cava เข้าสู่หัวใจห้องบนขวาต่อไปค่ะ เลือดจะไหลเวียนวนเวียนอยู่เช่นนี้ ตราบเท่าที่เรายังมีชีวิตอยู่ค่ะ